รู้ไหมคะว่าความเชื่อมั่นในตัวเองหรือว่า self efficacy หรือว่า self confidence เนี่ยนะคะมันไม่ใช่พรสวรรค์นะคะแต่มันเป็นทักษะที่สร้างได้ค่ะ และมีงานวิจัยหลายงานวิจัยเลยค่ะที่รองรับเรื่องนี้ ข้อแรกเลยนะคะ mastery experiences นะเป็นการตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ หรือที่ใครชอบเรียกกันว่า small wins เนี่ยนะคะ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทำมันจนสำเร็จ คือเมื่อเราทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม สมองเนี่ยมันจะมีการปล่อยโดพามีนทำให้เราคาดหวังว่าครั้งถัดๆไปเนี่ยเราก็จะสามารถทำมันสำเร็จได้ แล้วเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็อาจจะสามารถเอาไปใช้ในการตั้งเป้าเล็ก ๆ ที่เราทำได้ เช่น ออกกำลังกายวันละ 10 นาที แล้วก็ค่อยๆ ขยายเป้าไปทีละนิดทีละนิดค่ะ ข้อที่ 2 vicarious experience หรือการเห็นแบบอย่าง การเห็นคนที่คล้ายๆ เราหรือเหมือนเราเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จ มันทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยตัวเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่ 3 verbal persuasion การพูดและให้กำลังใจตัวเอง self affirmation หรือว่าการที่เราพูดยืนยันคุณค่าในตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนมีวินัยนะ ฉันเป็นคนขยันนะ มันช่วยเพิ่มความมั่นใจและมันลดความเครียดเราได้ค่ะ ข้อ 4 physiological and emotional states หรือการจัดการอารมณ์และร่างกาย ถ้าเราตีความหมายของความตื่นเต้นของเรานะคะ ว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมของร่างกายแล้วนะ ไม่ใช่ความกลัว จะทำให้ผลลัพธ์นะคะดีขึ้นมากเลยเราอาจจะเอาไปใช้ก่อนที่เราขึ้นพูดบนเวที หรือว่าพูดต่อหน้าสาธารณชนแทนที่เราจะพูดกับตัวเองว่าโอ๊ยประหม่าจังเลยนะ ให้เราลองเปลี่ยน wording เป็นว่าฉันตื่นเต้นฉันมีพลังเป็นการปลุกตัวเราให้เรามั่นใจขึ้นค่ะ ข้อ 5 นะคะ ให้เราฝึก visualization หรือว่าการฝึกจินตนาการค่ะ การที่เราได้ฝึกคิดจินตนาการของเราอยู่ในใจเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นสมองส่วน motor cortex ให้ใกล้เคียงกับการที่เราได้ลงมือทำจริง ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจและก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ จริงๆเนี่ยนักกีฬาโอลิมปิกหลายๆ คนก็ใช้วิธีนี้บ่อยๆนะอาจจะจินตนาการชัดๆ ไปเลยว่าเราเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จแล้ว เรามีภาพที่ตัวเองเนี่ยยืนพูดอยู่บนเวทีอย่างมั่นใจ เรามองเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการมั่นใจตัวเองเนี่ยหลายๆครั้งมันไม่ได้เกิดจากอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาได้นะคะ มันเกิดจากการฝึกการซ้อมค่ะ ฝึกเก็บชัยชนะเล็กๆค่ะ หาแบบอย่างที่มันใกล้เคียงกับเรา พูดกับตัวเองให้ดี จัดการร่างกายให้ดี ฝึกจินตนาการให้เก่ง เราก็จะสามารถเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สุดท้ายเอาความมั่นใจนี้ไปทำให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ